Ross Payakorn สวัสดีค่ะ คนที่มีดวงทำธุรกิจสร้างฐานะเพื่อครอบครัวจนมั่นคงนะคะ ทีนี้พออายุมากขึ้นแล้วก็อยากจะพัก แล้วใครล่ะจะสานต่อธุรกิจได้บ้าง มาพิจารณาดวงกันค่ะ ลัคนาราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ อยู่ในเรือนกระดุมพระ มีดาวอังคารคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวพุธคุณภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งการเงิน ดาวอังคารมาจากเรือนสุภะกับพันธุ ดาวพุธคือเรือนราภะกับกระดุมพระ ดาวอาทิตย์คือตนุไม่ได้โดดเด่นนะคะ ดาวที่ดีที่สุดคือดาวอังคาร ดาวที่มั่นคงหาเงินเก่ง ดาวพุธคือเจ้าเรือน ทำให้คุณเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ดวงดีมาก เหมาะแล้วที่ทำอะไรก็รวยมั่นคง เพราะว่าเจ้าเรือนราภะกับกดุมภะดีเสริมกันค่ะ มีดาวพฤหัสดาวคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเรือนสหัชชะ คือดาวศุกร์ผู้ชายคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นคนที่มีอำนาจบารมีในวงสังคม เจอคนดีๆค่ะ มีดาวศุกร์อยู่พันธุ เจ้าเรือนพันธุก็คืออังคาร พื้นฐานครอบครัวก็ถือว่าดี มีดาวเกตอยู่ในเรือนปุตตะลูกดีนะคะ เพราะดาวเจ้าเรือนพฤหัสเนี่ยมีคุณภาพที่ดี มีดาวราหูเล็งลัคนา เจ้าเรือนราหูก็คือเสาร์กับราหู เสาไปอยู่สุภะ ก็เป็นคุณภาพที่ดี เป็นมหาอุดทั้งคู่นะคะ ดาวดีทั้งคู่เลย เจ้าเรือนปัตตานีนี่ทำธุรกิจกับคนที่มีเงินทั้งนั้นเลย มีฐานะทั้งนั้นเลย ช่วงที่ดาวราหูคือมูลระย้ายเข้ามรณะอาจารย์เตือนนะคะ ให้ระวัง ถ้าจะได้งานแต่ถ้าทำให้เดือดร้อน ให้ดูดีๆนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่ดี ทำไมครั้งนี้เนี่ยรู้สึกไม่สบายใจกับการที่ดีลงาน ผู้ชายคนนี้ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ทำธุรกิจโรงแรม มีดาวดีตั้งสี่ดาว เสาร์ ราหู พฤหัส อังคาร คุณภาพดาวนี่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่สิ่งที่น่าคิดคือพ่อเนี่ยสร้างธุรกิจเพื่ออนาคตของลูกๆ มีลูกอยู่สามคน ใครจะสานต่อ รักษาธุรกิจที่พ่อสร้างมาได้บ้างนะคะ อาจารย์ดูดวงเนี่ยคนแรกเนี่ย ดูดวงแล้วก็น่าจะชอบทำอะไรของตัวเอง ชอบเข้าสังคมอาจจะช่วยพ่อได้บ้าง แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หรืออาจจะเรียกว่าไปใช้ชีวิตเมืองนอกเมืองนาเลยก็ได้นะคะ คนที่สองเนี่ยน่าห่วง ใช้เงินเก่ง ถ้าจะทำธุรกิจต่อจากพ่อเนี่ย อาจารย์ว่าคงรักษาไว้ไม่ได้ เพราะว่าดวงไม่ได้โดดเด่นเลย คนที่สามคนนี้แหละค่ะ พึ่งได้รักษาธุรกิจพ่อไปรอด ดาวดีทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงิน เวลาจะดูดวงเนี่ยนะคะเราอยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์ในครอบครัว คนไหน ดีวาสนาดีรักษาทรัพย์อยู่คนไหนไม่เอาทานคนไหนที่พึ่งไม่ได้พึ่งได้มันก็ต้องเอามาดวงมาเทียบกับพ่อแม่นี่แหละค่ะ เพราะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจจะเดินทางไปทางแนวไหน ก็พิจารณาจากดวงวาสนานี่แหละค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงละเอียดหรือสนใจอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลักติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ